อันนี้คงไม่พูดไม่ได้นะครับ คืออยาก present ให้มาก ๆ เลย เพราะว่าผมได้คุยกับเจ้าของสินค้าเจ้าของแบรนด์ตัวนี้นะ พี่แกเป็นคนที่ลง detail ลงรายละเอียดเยอะมาก ๆ แกบอกว่า คุณต๋อง ถ้าวัสดุในการทำสีเนี่ยนะ ตรงไหนในโลกที่ดีที่สุด รับประกันได้ว่ามีอยู่ในสีของเขาแน่นอน โอ้โห พอฟังอย่างนี้แล้วก็เลยได้คุยกัน ด้วยความที่พี่แกก็เป็น เอฟ ซี นะติดตามผมมา แล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ผมก็เลยอ่ะไหนของพี่ทำอะไร จริง ๆ พอแนะนำแบรนด์มา อ๋อ ยี่ห้อนี้ผมเคยเห็นบ่อยอยู่ที่งานสถาปนิก แกก็ไปออกงานสถาปนิกทุกปีนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าความพิเศษของแกอ่ะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ อย่างเช่นวัสดุนะฮะการทำสีเนี่ย คือต้องบอกว่า งานพวกนี้มันเป็นงานศิลปะ นะฮะมันเป็นงานศิลปะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ texture หรือสีที่มันเป็นงานฝีมือ ดูแล้วมันดูจะดูพรีเมียม อย่างเช่น อย่างเช่นตรงไหนดี ผนังตกแต่งตรงโถง foyer อ่าเราอาจจะมีขอบมีซุ้ม ข้างในก็อาจจะเป็นตัวนี้นะ ถ้าเกิดออกแนว modern luxury นะ ให้มันมีสีทองนิดนึง แล้วก็มี craft หน่อยๆ ก็หรูหรานะครับ หรือบางทีตรงบริเวณหัวนอนนะฮะ ตรงผนังที่เราต้องการสร้างสร้างจุดเด่นนะนะ เป็นเป็น focal point จริงๆอ่ะเดินเข้าไปปั๊บมันมันมองทางอื่นไม่ได้ต้องมองตรงเนี้ย ผมว่าไอ้เจ้าตัว texture สีพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่โดดเด่น ดึงดูดสายตามากๆ จริง ๆ แล้วถามว่าในบ้านคือผมพยายามพูดถึงในบ้านเพราะผมเองถนัดงานทำบ้านมากกว่าห้างร้านนะครับงานงานที่เป็นงานร้านค้าอะไรพวกนี้ผมต้องบอกตรงว่าไม่ค่อยถนัดนะฮะไม่ค่อยได้ทำผมก็จะทำแต่พวกงานบ้านโรงแรมคอนโดที่อยู่อาศัยพวกนี้ทำเยอะมากนะครับ ก็เลยมีความเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ เวลาที่ผมยกตัวอย่างว่าเอ๊ะเอาไปใช้ตรงไหนก็เลยยกตัวอย่างเวลาที่เราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งก็แล้วกันนะฮะก็นั่นแหละครับคือต้องบอกเทคนิคสีพวกนี้นะฮะมันเป็นการทำเราเรียกว่าสี paint เทคนิคพิเศษนะครับ อ่าเป็น texture ลายแบบนี้หรือจะเป็นสีด้านนะฮะบางทีอยากจะได้ นะนี่ feeling เหมือนแบบพวกงาน งานแบบ ฉาบไม่เรียบอะนะฮะแล้วก็เป็นสีคือต้องบอกงี้ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้ปูนทั่วไปเนี่ยก็ทำได้นะแต่คุณจะควบคุมคุณภาพยากมาก มันจะกลายเป็น craft ฝีมือ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะทำงานปูนเป็นพวกสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน คือปูนปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มช่างมันดิบมากโอเค แต่ถ้าคุณยังอยากได้ความเนี้ยบ ความ craft ในความเนี้ยบ ผมว่าต้องแบบนี้ถึงจะสวย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาดูจริงๆลายเยอะมากเลยนะ พี่ของพี่แกแบบเยอะมากยี่ห้อ Paint เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Paint เอฟ เอ็กซ์ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาดูของจริง มาดูที่ BuiltInStudio นะครับ เรามีตัวอย่างจริง ๆ อย่างเงี้ยมามีเยอะมากเลย แล้วก็พร้อมให้คำแนะนำนะฮะราคงราคาว่ากันนะฮะบอกเลยว่ามีราคาสำหรับผู้รับเหมาอยู่แล้วนะฮะแต่อยากให้มันเห็นของจริง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูนะ ทักเข้ามาที่ BuiltInStudio ก่อนได้เลยนะครับ